ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
อุ้ยออสโดนอะไรออสโดนอะไร มันเป็นปลาสร้อยปลาแก้มช้ำปลายี่สกเล็ก
มาตามน้ำห้วยเนี่ย
อืม
มากลางคืน
โอ้มีนี่ไงปลานินปลานินเนี่ยปลานินน้อย3 นิ้วนี่ปลานินใหญ่ดิโอ้โหนี่มีไซส์นะครับ มีไซส์นะครับผมดูโอ้ยเจมส์เจมส์ระวังเจมส์ระวังไอ้เจมส์โอ้ดูคันมันดูคันโอ้โหดูเจมส์โดนอีกแล้วโอ้ยออดก็โดนออดก็โดนเอาวะเฮ้ย
โตนครับ ปวดตรงนี้นะ
โอ้ยปลานินปลานินปลานิน
สวิงสวิงวิ่ง
ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาตกปลากันที่
ใช่แต่ผมเม็ด
ห้วยโป่งฟานนะครับ วันนี้ก็ขึ้นมาในช่วงเย็นตอนนี้เวลาประมาณสัก4 โมงกว่าๆเกือบจะ5 โมงแล้วนะครับ จะขึ้นมาตกปลาด้วยชิงหลิวนะครับ วันนี้เราก็มากันทั้งหมด 3 คนนะครับ มีเสี่ยออสเสี่ยเจมส์แล้วก็ผมเองรวมเป็น 3 คนนะครับ โดยวันนี้ผมก็จะใช้คันชิงหลิวระยะ 4.5 นะครับ แล้วก็เสี่ยเจมส์ใช้คันชิงหลิวระยะ 3.6 ส่วนเสี่ยออสใช้ระยะ 3.9 นะครับผม พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผม
ไปหมดเลยเนี่ย
พอเหยื่อเม็ดแรกก็มีอาการเลยนะครับ
สามหนึ่งได้
โฉบโฉบนะครับผม ดูทุ่นครับ ดูทุ่น โอ้โห โดนปลาเล็กเล่นซะแล้วนะครับ
โอ้
อะไรงง
โอ้
ลงเหยื่ออ่อยไปเยอะซะด้วย
ออส
งานเข้าแน่ๆเลยครับ
กินแล้วดิ
ไม่ได้ดูอ่ะ
ไอ้ยา
อะไรแก้มช้ำอ่ะ
ปลาเพี้ยนี่เลยดำพุดเลยเออ
พี่อ่อยเยอะนะเมื่อกี้มันมาเลยเหรอ
เออปลาเพี้ยหุ้มเกาะ
สเตลสเตล
เกินไป ดูโอ้ดูเลยเห็นไหมเห็นมันตอกไหมเมื่อกี้มันโฉบอ่ะโอ้โหดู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 ออสดู
ดูดูเดี๋ยวดูดู
นี่ไงมาแล้วเนี่ย นี่ไงเจอตัวแล้ว
ปลา
ตะเพียน
มีแล้วอยู่ห่างที่คิด
ไปละตะเพียนเล็ก
ส่วนมากก็ยังคงเป็นปลาเล็กๆนะครับ แต่อาการทุ่นก็มีตลอดนะครับ ไม่เหงาเลยครับผม
โอ้โห
มีไซส์มีไซส์
เออ
โอ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยยี่
ยี่สกน้อย
เขาปล่อยนะที่บวกที่เขาปล่อย
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เอาเรื่องเอาเรื่อง
มาแล้วครับผมยี่สกน้อยโอ้ย
ยอด ผมเอามันนี่ผมเอาคันมาพาไปเลี้ยงเบียร์สิง
มาแล้วครับผม นี่
นี่
ยี่สกน้อย มาแล้ว นี่ไงปลาตะเพียน
เดี๋ยวแม่มัน
ประมาณสัก 6เมตรเนาะได้เนาะ
เดี๋ยวเราจะลองโยนกล้องลงไปดูนะครับ ว่าปลาข้างล่างมีปลาอะไรบ้างนะครับผมจะมีปลาใหญ่ให้ลุ้นบ้างหรือเปล่า
เขา
ต้องพิสูจน์กันครับผมไปกันเลย เปิดกล้องเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยออสโดนอะไร ออสโดนอะไร โอ้ ออสโดนยี่สกนะครับผม
ขึ้นมาจมเนี่ยขนาดนั้นโดนคางแป้ง เอ้าหลุด
ดูครับ ข้างล่าง
ยกขึ้นมาจมฟุบโดนคางว่ะ
ดู มันเป็นปลาสร้อยมันเป็นปลาสร้อย ปลาสร้อยเป็นฝูงเลย
ไหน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 ขอดูหน่อยพี่
โอ้โห ดู
ดูหน่อย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเลย โอ้โห มันเป็นปลาสร้อยปลาแก้มช้ำปลายี่สกเล็ก
มาตามน้ำห้วยเนี่ย มากลางคืน
โอ้มีนี่ไงปลานิลปลานิลเนี่ยปลานิลน้อย3 นิ้วนี่นี่ปลานิลใหญ่ดิโอ้โหนี่มีไซส์นะครับ มีไซส์นะครับผม
โอ้ที่กับนี่โง่
โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยปรากฏปรากฏ นี่นี่เห็นไหมเห็นหนวดไหมเห็นหนวดไหมนี่นี่นี่ปรากฏ
โอ้ปรากฏแต่เว้ยไส้เดือนเปิงเขาไส้เดือนจ้องกันนะ โอ้ยปลาเยอะมากเลยอ่ะดินก็ดีนะพื้นมันบะแฉะเลยนะ
ผืน โอ้โหมหาศาลมากปลาแก้มช้ำ ปลาสร้อย ปลานิล ผมว่าละลงไปก็โอ้โห หวดเอาหวดเอาไม่มีจังหวะได้ว่างได้เว้นเลย ใหญ่ นั่นไง ไอ้ยะแก้มช้ำ
เฮ้ยปลานิลมาละ
นี่ไงปลานิลตัวแรก
ยอดตั้งกดทำไมเนี่ย
เป็นยังไงเล่า
ยอดตั้งกดทำไมเนี่ย
เป็นไงเล่า มาเลยครับ ปลานิลตัวแรก
คนแรกคนเลย
นั่นนั่นนั่นอะไรโอ้ย
ยอด เข้ากันเลย
ดูให้กล้องดูหน่อยสิ
เต็มปาก
นี่ไงโดนครับโอ้ ปลาตะเพียน
ก้านตอพอดี โอ้ว่าแล้ว
นั่นไงเฮ้ยเฮ้ย
เหมือนจะเป็นปลานิลเฮ้ยเฮ้ยวัก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสวิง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 
อ่านไปก่อน
แล้วปลาไอ้
นี่เร็วเร็วโอ้ มันวักใส่ไง
ฮะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มันจะมาไหมเนี่ยมันออดเอาด้ามมาเร็วเร็วด้ามมาเร็วเร็ว โอ้โหยังใหญ่ โอ้ดูดูโอ้ยเจมระวังเจมระวังไอ้ เจมโอ้ดูคันมันดูคัน โอ้โหดู
ไปมาเอาไปมา
เอาเร็ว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 ออสมา
เดี๋ยว
เร็วเร็วเร็วใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ผมว่าอะไรเกมที่โดนเนี่ย ตักเองได้ไหมน้อง
มาตักเลยตักเลยตักเลยมันเต็มปาก ใจเย็นๆโอ้โหดูคัน โคตรโหดอะ โคตรโหด โคตรโหดโอ้ยสุดสุด
เห็นไหมเอาเปิดไว้เนี่ยไอ้นี่เว้ย
ไหนดู ไซส์2เนี่ยตัวนี้แลนแวบผ่านกล้องผมไปมา ไซส์3อะออส
โดนคางเหรอว่าอะไรเจมส์พี่เพิ่งทักเห็นไหมเมื่อกี้
เต็มปากนี่ตะขอเต็มปากนี่
เดี๋ยวไหนดู
ไซส์สองไซส์สอง
โอ้เต็มปากครับ
เจมส์
2อะไรนี่มันเกือบ3เนี่ย
พี่เพิ่งทักว่าไงไอ้เจมส์เหมือนมีสิทธิ์โดนเลย
ไหนออส
จมเลย
ไหนปลาออสตัวเท่าไหน
กำลังทักเจมส์เหมือนมีสิทธิ์โดนมันสวย สงสารคันเนาะ
โอ้คันโคตรโหดคันอะไรนะเนี่ย
อิบุกิครับ
ชิมาโน่
ชิมาโน่
ชิมาโน่อิบุกิ โอ้โห สุดสุด
เฮ้ย ไม่มีใครประกอบสิ่งนี้สักคน
เฮ้ยไก่ วิ่งกันว่อนไปหมด
เดี๋ยวมือน้อง
เอาตะขอออกไปเอาขึ้นมาโชว์กันโอ้โหสวยๆ
อืม
สองกว่าตัวนี้
น้องขอถ่ายรูปกันนะจ้า
นี่อันนี้ถ่ายนี่ละลงซอรี่มันพูดคนเต็มเนี่ย ถ่ายลงกลุ่ม
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายวิดีโอด้วยนะครับ
ได้เจ้า
พรุ่งนี้คนเต็มแน่นอน
เต็มที่เลยเจ้า
ถ้าผ่านมาทางนี้นะ
ครับแล้วเสี่ยเจมส์ก็ได้ปลานิลใหญ่ไซส์ประมาณสัก
มันไม่ผ่าน ไม่ใช่
2บวกๆนะครับผม
โลหนึ่งสองคอ
2 โลกว่าๆนะครับใหญ่มากตัวนี้นะครับส่วนอาการทุ่นปลาเล็กนะครับก็ยังมีเรื่อยๆนะครับมีตัวขึ้นมาเรื่อยๆเป็นปลาแก้มช้ำปลาสร้อยแล้วก็ปลาตะเพียนเล็กๆนะครับ
อุ่นเนี่ยเหมือนลง ของนอนแดง
เก็บโดนอีกแล้วเบอร์อีกแล้ว เก็บโดนเบอร์
ไอ้อย่างวะ
อีโซกเหรอ
โซโกตะเพียนเนี่ย
ตะเพียน โอ้โหไหนดูเยอะไปก่อนเยอะไปก่อน โอ้โห เอาวะเอา โอ้โหเอาอยู่คนเดียวเลย
เยอะจริงๆ
มุมนี้มุมนี้ ออสบอกให้นั่งมุมนี้ไม่เชื่อ
ผมมาว่างให้พี่ผมเลยมานั่งนี้
ใสสวยใสสวย
ปลาน้อยอยู่ไกลปลาใหญ่อยู่ใกล้
ไปสวยๆครับ
นี่ ตะเพียนทั้งหลายหัวดำ
โอ้โหโดนแล้วออส
ไม่ทำไมไม่ซ้ายอย่างไอเจมว่า ตะเพียนนะ
เอาเรื่อง ดู โยนเข้ากระชังแบบไม่ใยดีเลยนะ
36มันสวยนะเนี่ยใกล้36นะ
โดนแล้วออส
นี่แต่ใส่อาหารแข็งขนาดนั้นเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมีไซส์ออสมีไซส์ อียะ
เฮ้ยปลาสร้อย
สร้อย สร้อยสวยสวย เฮ้ยเตรียมโดนอีกแล้ว
โอ้
โอ้โห
นี่วักอันนี้วักอันนี้วักแน่นอนเบื้องหลังมึง
เจมโดนอีกแล้วโอ้ยออสก็โดนออสก็โดนเอาวะเฮ้ยเฮ้ย ออส
ยังอ่ะ
ออสเลยปลาเลยปลาสร้อย
ปลากด
ปรากฏไงโดนแล้วออสปรากฏ โอ้โหสุดยอดสุดยอดไปดูของเจมส์บ้าง
สู้ผมไม่ได้แล้วครับปลาจอกดอก
เจม <laughs> เจมปลาอะไร
เต่า
ว่าไปเลย เจม
ผมชนะนะผมได้ปลาแปลก
ไหน
นี่ไง
โอ้โห
โอ้โหเต็มปากนะพี่โอ๊ต
ปวดคนเดียวเลย
เต็มปากเลย
เอา
ฮอตจริงๆวันนี้ ปลาดู
เรือดำน้ำ
เต็มปาก กำผ้านี้เจ็บทั้งคืนนะบอกก่อน
ฮะ
อ่ะพี่เอา
คิมหนีบออกเลย
วิ่งก่อนพี่มันเจ็บนะพี่
ล้างซ็อกเกอร์ออกให้หน่อย
นี่เอามาแล้ว
แกน
ไหนดู ดูสเกอร์เลย โอ้โห ใส่โอ้ย
อะไรเนี่ยแก้มช้ำ
เข้มช้ำ ปลาขวัญไงโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ยะไอ้ยะ
จะบอกว่าโดนกันสองตัว
เฮ้ยปลาสร้อย
ตัวที่สอง
สวย เล็กลงเล็กลงว่ะ
โอ้โหโคตรเล็กอ่ะ
โอ้โห
ตอนนี้มันก็ยังไม่ถึง
ดูมันครับ
ก็ทำไมมันเล็กลงพี่
มันเล็กลงเล็กลงว่ะ โอ้โดนละออด
ถอนสักขนาดนี้กู ปลาอะไร
อะไรอ่ะ
ปลากดอีกแล้ว
ปลาโกด
ปลาตะเพียนอีกแล้ว
เกมใครก็ได้เกม
เอ้ยปลาอย่างนั้นใครเข้าได้กันเนาะออดเนาะ
มันต้องปลากดนี่
ได้ปลากดปลาแก้มช้ำอ่ะ ได้ยัง
ครับตอนนี้เข้าถึงช่วงกลางคืนนะครับ
โดนแล้ว เอาแล้วครับเป็น
ก็ยังคงมีปลารับแขกอยู่เรื่อยๆนะครับผมโดยช่วงกลางคืนนะครับก็จะมีปลากดเข้ามารับแขกเพิ่มนะครับผม
ปลากดปลากด
ไซส์สวยๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับปลากด
เอาเจมเขาได้กันหมดแล้วนะเหลือแต่เราอ่ะ
หาแล้วผมเยอะ
โอ้ยตัวนี้ใส
สวยสวยสวย
ต้มๆครับใช้ต้มๆครับ
เล็กกว่าผมนิดนึง
เล็กกว่า
เล็กกว่าตัวแรกผมไง
ต้องวัดกันหน่อย เนี่ย
เออจริงไซส์เดียวกันนะ
ปลากดอีกนี่ตัวนี้ อันนี้
ใช่เหรอ
เออ
เราเปลี่ยนเป็นตัวปลากดกันเร็วเนี่ย โอ้โหแล้วปลากดเต็มไปหมดเลย
นี่
ขึ้นเลยครับเป็นปลากดนะครับผมเนี่ยไซส์ประมาณเนี้ย
ธรรมดา
ไหนปลาอะไร
สองยื้อ
ปลากดเปล่า ปลากดดำ
โอ้เต็มปากแล้วพี่
เอ้ย
สเตล
เราหิ้วยังไงนะหิ้วยังไงนะ จะหิ้วขึ้นยังไงนะ ได้ไหมหิ้วได้ไหม โอ้
ยอดได้ยังประดูได้ ดู ที่เต็มปากนี่ดูดิ
ไม่ได้หนองไปเตรียมตัวสัก3 โลนะ เริ่ม
ยอดตกเป็นเปล่าปลาเนี่ย
โต
ปลาโคตรตัวนี้นะ
อุ้ยปลานินปลานินปลานิน
ใหญ่ใหญ่ ใหญ่
สวิงสวิง
วิ่ง โอ้เหมือนกันนะ
ปลา ปลาอะไร
โอ้ปลาเพียนแน่นอนครับ ปรากฏ
ปลากด
โอ้โหเหมือนคนอื่นแน่นอน
ว่าแล้วทำไมมันไหลลงไหลลง
และก็ปลารับแขกในช่วงกลางคืนอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับ
ปลาใหญ่เหมือนบอก
ปลาเพลี้ยหุ้มเกาะนะครับผมหรือว่าเจ้าปลาชักเกอร์นั่นเองนะครับโอ้โหใสสวยๆเลยทีเดียวนะ
ใหญ่ความ โอ้ยหัวใจวะ
เต็มปาก เอ้ย นี่นะครับผม กลางคืนมาโอ้โหซุ่นซึมลงซึมลงนึกว่าอะไรนี่ ปลาดูด
สเตล
โอ้หนักๆนี่ใช่เลย
สเตล
โอ้ไม่ใช่ปรากฏ
ใช่เหรอ
ปรากฏ
ปรากฏปรากฏปรากฏ ที่กดแล้วดุวะ
ปรากฏปรากฏปรากฏ
พอใจหายเลยตรงนี้
และปลากดไซส์งามๆนะครับ
ถ้าใครชอบ
ก็ยังคงรับแขกอยู่เรื่อยๆนะครับผมไซส์สวยเลยทีเดียวนะครับปลากดนะครับ
กดนะ ใสสวยมากเลยเนี่ย
มาแล้วครับผม ออสไหน
โคตรใหญ่อ่ะ
ปลาอะไร
โคตรเป็นโลเนี่ย โอ้หานี่ทำไงเนี่ยพี่
ออสได้ตัวใหญ่กว่าเพื่อนป่ะ
ทำไงเนี่ย
แกออกอะ
นี่ที่เปิดที่มัน ที่มันอยู่ข้างบนไม่ได้ส่งน้ำเหรอ
โอเคครับผม ส่งงานวันนี้สรุปผลงานกัน3คน พระเอกวันนี้ก็คือ
เกม
เสี่ยเจมส์วันนี้เสี่ยเจมส์เป็นพระเอกนะครับ มาดูกันเสี่ยเจมส์กับเสี่ยออสเสี่ยออสได้
ช็อกเกอร์
ช็อกเกอร์ใหญ่
ไม่ออกด้วยดิเหนียวนะ
โอ้โหดูปลานิลเนี่ย โอ้โห สุดสุด อื้อหือ นะครับ โอ้โหปลานิล โคตรใหญ่แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นปลากดนะครับผม นะครับเป็นปลากดปลาสร้อยนะ แล้วก็มีปลานิลใหญ่ แล้วก็จะมีปลาตะเพียน ส่วนมากเป็นปลากด ปลาแก้มช้ำปลาสร้อย
โฆษณาอาหารมาด้วยเนาะ
แล้วก็ เป็นปลาตะเพียนนะครับผม โอ้โห ถือว่าสนุกกันเนี่ยเนาะ
ตรงไหนยังไม่เห็นปลารวมเลย
สุดยอด
ให้ดูก่อน
ปลานิลตัวนี้ไซส์น่าจะมี โอ้โหเกือบ3 โลเนี่ย2 โลกว่า2 โลกว่ามีแน่นอน สุดยอด เยี่ยมเลย เสี่ยออสครับและนี่ก็เป็นผลงานนะมาดูกันอีกทีนะครับ ผลงาน ห้วยโป่งฟานนะครับส่วนมากก็จะเป็น ปลากดนะครับผมในช่วงกลางคืนนะเนี่ยนะ ปลากดไซส์อย่างนี้ ก็มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับปนๆกันไป นี่นะครับ เยอะนะครับผมปลากดเยอะมากแล้วก็ จะมีเป็นปลาแก้มช้ำ อย่างนี้นะครับ ปลาแก้มช้ำ แล้วก็มีปลาตะเพียน ปลาตะเพียนน่าจะได้สัก2 ตัวนะ แล้วก็มีปลาสร้อย นะครับ หลากหลายมากเลยครับผมแล้วก็มีเป็นปลานิลนะครับปลานิลเล็กนี่นะ รู้สึกว่า หลากหลายมากเลยนะครับปลา สวยสนุกครับผมสนุกอยู่ เป็นปลาเล็กๆนะครับอันนี้เป็นปลาตะเพียนเล็ก เขาให้ออกได้ทุกตัวนะครับผม สวยงามปลากดนี่ปลากด ไซส์งามๆ